สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้ คุณตาพามาชมต้นไม้อะไรอีกแล้วนี่นี่นี่ ต้นบอนเหรอคุณตาวิถีไทยนะต้นบอนหรือต้นอะไร อ่า คุณตา ได้มาจากตลาดนัด คุณตาท่านหนึ่งเพิ่นเอาไปขายนะ คุณตาคุณยายท่านหนึ่งเพิ่นเพาะพันธุ์ต้นไม้ขาย ต้นหยังอันนี้ เออคือด่างงามแท้อ๋อ ออดิบเราเว้าเออออดิบ ออดิบเนี่ยมันหมายความว่าอย่างออดิบมันเป็นภาษา ภาษาที่เขาตั้งชื่อต้นไม้ตัวนี้นี่นี่ เป็นต้นออดิบด่างเราเว้าเออนี่นี่นี่ออดิบด่าง โอ้คืองามเป็นตะแพงแท้โอ้แม่มันนี่กอบักใหญ่นี่เป็นด่างสีขาวมีออดิบด่างเหลืองมีออดิบด่างขาวเราเอาเอออันนี้เป็นออดิบด่างขาวเราอะ อ่าออดิบด่างขาวงามไปอีกแบบนึงอืมเอาเอาเอาใส่ถุงคุณตาผมว่า <laughs> เออ หรืออีกอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่าต้นทูนเพิ่นว่า ต้นทูนที่เขากินกับตำมังหุ่งนั่นแหละเพิ่นว่าสายพันธุ์เดียวกันแต่อันนี้มันเป็นแบบด่างนะเราบอกมันเป็นพันธุ์ด่าง เหรอแต่ว่ากินได้ไหมก็กินได้ถ้าต้นมันใหญ่เราว่าอ่าแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยกินกันเพราะว่า มันเป็นต้นไม้ประดับ อืมมันเป็นไม้ประดับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยอ่าบอกว่านี่คือต้นออดิบด่าง สวยงามสวยงามสวยงาม ตัวนี้ก็กำลังด่างด่างนิดๆตรงปลายตรงนี้ก็ด่างในจักน้อยนะด่าง ด่างทางขวาอันนี้ก็ด่างประมาณนี้ และก็นี้ก็ด่างตรงนี้นะอ่า ขายให้คุณตาเอามาขยายพันธุ์ แล้วก็เอามารีวิวลง YouTube อืม ทีนี้พอมาถามเบิ่งว่าต้นออดิบด่างนี่ เขาปลูกไว้เพื่ออะไร หลายคนก็บอกว่ามันเป็นมงคลไหมต้นออดิบด่างนี่ ตามธรรมชาติตามธรรมดาแล้วต้นไม้ใบหญ้า ที่มีความสวยงามไม้ประดับอืมต้นทูนต้นประดับนี่ มันสิมีความเป็นมงคลอยู่ในตัว หลายคนบอกว่านี่แหละ คือต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งคุณตาวิถีไทยเพราะว่าหนึ่ง สีขาว เป็นสีแห่งความบริสุทธิ์ อืมสีแห่งธรรมะเห็นบอก บวกกับสีเขียวสีธรรมชาตินี่ธรรมะบวกธรรมะก็เป็นธรรมะทวีคูณว่า <laughs> ดับเบิลเออเป็นมงคลบ่บัดนี้เป็นมงคลนะ ประการที่สอง ออดิบด่าง เป็นไม้ประดับสวยงามเห็นไหมนี่ไม้ประดับสวยงาม ปลูกไว้ ประการที่สาม บรรดาคุณครูหลายท่านเอาต้นออดิบนี่ มาบูรณาการกับการเรียนการสอนในห้องเรียนนะในชั่วโมงศิลปะศึกษาวันนี้ครูจะให้พวกเธอวาด ต้นทูน หรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าต้นออดิบมาสันอ่าออ่างออ่างอดิบดอเด็กสระอิบอใบไม้ออดิบเพิ่นว่าอ่า นักเรียนสิได้รู้จักชื่อต้นไม้เนาะอืม ประการต่อมาในระดับประถมยังบ่พอได้ มาในระดับมหาลัยนะ นิสิตนักศึกษาโดยอาจารย์ประจำวิชาภาควิชานี่แหละ ก็ให้นิสิตนักศึกษาไปสืบค้นดูพวกเธอไปดูซิ วันนี้สัปดาห์นี้ อาจารย์จะให้หัวข้อออดิบด่าง นะ เอกพฤกษศาสตร์ได้เอกนี่เออเฮียนเกี่ยวกับต้นไม้ใบหญ้า โจทย์ของครูในวันนี้คือออดิบด่างพวกเธอไปหาข้อมูลมานะ ใครที่ได้ข้อมูลละเอียด ถูกต้อง ก็จะได้คะแนนดีอ้างอิงมานะถูกต้องอ้างอิงมา หลังจากที่ได้ข้อมูลมา present หน้าห้องแล้ว ให้พวกเธอโหลดข้อมูลลง อินเทอร์เน็ตนะบอกว่าสิเป็นโปรแกรม YouTube เว็บไซต์ Facebook ไลน์ TikTok เพจ นะ Instagram ทีนี้ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นออดิบก็แค่มีโทรศัพท์มือถือ มีคอมพิวเตอร์นะ มีโน้ตบุ๊ก อืมแล้วก็มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะโหลดหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นออดิบอันนี้ได้ทุกคนทุกแห่งนะ อ่า ทีนี้ เมื่อ หาข้อมูลได้แล้วอยากได้อยากซื้อพวกเธอก็ขายเลยนะเพราะต้นออดิบ ด่างนี้เป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้อีกตัวหนึ่ง ปลูกไว้บ่เสียหลายนะมีคนมาถามซื้อขายเลยนะขายเลยเพราะว่านี่คือต้นไม้เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่ง สร้างรายได้บางคนนี่ นะเอา ต้นไม้ ใบหญ้าหรือต้นออดิบด่างนี่มาเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ขาย เพื่อที่จะสร้างรายได้เนาะเออได้การคุณตาวิถีไทยอยู่เฮือนก็พอมีอยู่เดี๋ยวสิขุดขึ้นมาใส่กระถางแล้วก็เสียไปขายเพิ่นว่าเออได้การคือคือเห็นดีเห็นชอบด้วยนะ อืม นอกจากนั้น ต้นออดิบด่าง ยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ สมนาคุณ เป็นต้นไม้แห่งของขวัญ เห็นบอก เป็นกำลังใจ วันนี้นักเรียนที่มาเรียนอยู่ในสวนพฤกษศาสตร์ของเรา นะสัปดาห์ก่อนเราได้เพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ต้นออดิบด่าง เดี๋ยวครูจะแจกให้นักเรียนนะคนละหนึ่งต้นเอาไปปลูกที่บ้านว่าสั้นปาที่โถ เอ่อได้การ พฤกษศาสตร์ของโรงเรียนนี่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ที่หลายๆโรงเรียน ได้สมัครเข้าร่วมโครงการเนาะ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หรืออพสทนะ หลายโรงเรียน เอาโครงการอันนี้เข้ามาให้นักเรียนได้ศึกษาต้นออดิบด่างก็อยู่ในสวนนั้นด้วยนะ นักเรียนนี่มักขนาดบอกว่าสิเป็นวิทยาศาสตร์ เบื้องต้นก็ลงมาเรียนในนี่ นะการงานพื้นฐานอาชีพก็มาเรียนในนี่นะให้นักเรียนได้เพาะพันธุ์ขยายพันธุ์วิธีการใส่ปุ๋ยผสมดินอะไรต่างๆนะ และ การเอาไปจำหน่ายผู้นะเรียนถึงขั้นนั้นได้ ในพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนนี่เอาไปใช้ประโยชน์ อืมอ่านักเรียนบางคนจบออกมาป หก รู้มีความรู้เกี่ยวกับการปลูกต้นมงต้นไม้เห็นไหมอ่าได้การ หรือ เนื่องในโอกาส ไปเยี่ยมคุณยายนะไปเยี่ยมคุณยาย เอาต้นออดิบด่างนี่ไปฝากติดไม้ติดมือไปฝากคุณยายขอบน้ำใจพวกเธอมากๆที่มีน้ำใจ เอาต้นไม้มงคลมาฝากยายโดยเฉพาะต้นออดิบด่างนี่ยายอยากได้มานานแล้ว นี่นี่มันเป็นต้นไม้หายากว่าสันอืมยายกำลังจะเอาทำคอนเทนต์พอดีเลยลง YouTube เช้านี้แหละเพิ่นว่า <laughs> คุณยายยุค สี่จี นะ คู่มือนี่ผู้สูงอายุ มี Facebook ของตัวเองมีช่อง YouTube ของตัวเองคัก เอาเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวันหรือหลายคนก็ปลูกต้นไม้บางคนก็เลี้ยงสิงสาราสัตว์นะแล้วก็เอามาเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเลี้ยงสุนัขอะไรเอามาให้ ลง YouTube เออเป็นยูทูบเบอร์บางคนเออได้การเอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหง สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ ต้นออดิบด่างขาว ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม